สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูทั้งสองท่าน แล้วก็ลูกสัตว์น้อยน่ารักมากๆเลยค่ะสองตัวนี้นะคะ วันนี้ค่ะคุณครูม่อนกับคุณครูอุ๋มค่ะ มีนิทานสนุกๆแล้วก็น่ารักมากๆเลยค่ะ มาฝากเด็กๆค่ะ เป็นนิทาน Pop Up ค่ะเด็กๆค่ะ เอ๊ะมีเด็กๆคนไหน รู้จักกันไหมเอ่ยว่านิทาน Pop Up ลักษณะเป็นยังไงนะ แต่ถ้าเด็กๆคนไหนยังไม่ทราบนะคะ เดี๋ยวเราไปชมนิทานเกี่ยวกับเรื่องลูกสัตว์พร้อมๆกันเลยค่ะ
นิทานเรื่อง ลูกสัตว์น้อย10ตัว 10 Baby Animals โอ้ช้างน้อยตัวหนึ่งกำลังเดินตาม จับหางของแม่แน่นเลย แต่ขาเล็กๆของมันคอยแต่สะดุดอุ๊ยอยู่เรื่อยเลย เจ้าช้างน้อยยังเดินไม่คล่องเท่าใด เสือน้อยสองตัวแอบเดินตามเจ้าผีเสื้อป่าที่กำลังขยับปีกว่อนเลย ดูมันจะบินไปไกลเกินเอื้อมเสมอ สร้างความประหลาดใจแก่เจ้าเสือน้อยทั้งสอง แพนด้าน้อยสามตัว ใช้นิ้วจับต้นไผ่ แต่กิ่งไผ่ขยับไหวไปมาทำให้จมูก คันจุกจิกจุกจิกจุกจิก นกกระจอกเทศน้อยสี่ตัวโผล่ออกมาจากไข่ใบใหญ่ แต่ดูจะเป็นเรื่องยากที่จะยืนบนขาที่ยังไม่มั่นคงแข็งแรงอุ๊ยอุ๊ย เจ้าหมีน้อยห้าตัว กำลังกลิ้งเล่นกันอยู่ และหัวเราะเริงร่า <laughs> เนินเขานี้ชันจัง เจ้าหมีน้อยขนฟูทั้งห้าต่าง โอ้ยเวียนหัวไปหมดเลย พากันกลิ้งลงมากองรวมกัน หัวเราะสนุกสนาน <laughs> นกฮัมมิงเบิร์ด น้อยหกตัว พากันบินตรงไปที่ดอกไม้สีแดงสดใส เจ้านกน้อยบิน ลงบนดอกไม้และร้องว่า โอ้ น้ำหวานนี้อร่อยจริงๆ <laughs> ฮิปโปน้อย7ตัว กลิ้งเกลือกทะเลือกถลายเล่นสนุกสนาน เราคงเลอะโคลนมากกว่านี้ไม่ได้แล้วแน่ๆเลย <laughs> ไม่ว่าเราจะพยายามมากเพียงใดเพราะตัวเราใหญ่ ลิงอุรังอุตังน้อย8ตัวกำลังโหนบนกิ่งไม้ส่งเสียงร้องพร้อมโลดโผนผ่านหมู่ใบไม้ที่เปล่งประกายระยิบระยับ เต่าน้อย9ตัววิ่งแข่งกันลงจากเนินเขาที่อยู่เหนืออ่าว เต่า3ตัวหงายท้องลื่นตัวลงมาและร้องบอกว่า <laughs> วิธีนี้ง่ายกว่ากันเยอะเลย บีเวอร์น้อยตาโต10ตัวกำลังมองดูต้นไม้ใหญ่ล้มลงมา จากนั้นก็เล่นเศษไม้ข้างเขื่อน บีเวอร์น้อยตะโกนร้องว่า ไม้ เมื่อเห็นมันตกลงมา สนุกจังเลย สนุกจังเลย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นิทานสนุกไหมเอ่ย เอะว่าแต่นิทานเรื่องนี้นะคะ บอกถึงเรื่องของลูกสัตว์ใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วมีเด็กๆคนไหนจำกันได้ไหมเอ่ยว่าในนิทานเรื่องนี้มีสัตว์ทั้งหมดกี่ชนิดเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ปิ้ง ใช่แล้วค่ะเด็กๆค่ะในนิทานเรื่องนี้มีสัตว์อยู่ทั้งหมด10 ชนิดนั่นเองค่ะเด็กๆค่ะจะค่อยๆนับเริ่มต้นจาก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จนครบ 10 นั่นเองค่ะเด็กๆค่ะ
เด็กๆคะในนิทาน Pop Up เมื่อกี้นะคะลูกนอกจากเราจะเรียนรู้เรื่องตัวเลขเรื่องจำนวนนับกันแล้วนะคะ เรายังได้เรียนรู้พฤติกรรมของสัตว์ต่างๆด้วยค่ะ สัตว์แต่ละชนิดมีพฤติกรรมหรือลักษณะท่าทางการเคลื่อนไหวที่ไม่เหมือนกันด้วยค่ะเด็กๆคะให้เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ ช้างเคลื่อนไหวยังไง ลิงเคลื่อนไหวยังไง เจ้าเต่าเคลื่อนไหวยังไงนะคะเด็กๆคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อความสนุกสนานและเพลิดเพลินให้กับเด็ก คุณครูจึงเลือกนิทาน Pop Up คำว่า Pop Up มันก็จะมีเป็นตัวการ์ตูนหรือตัวละครเด้งออกมาให้เด็กๆได้สนุกสนานตื่นเต้นนั่นเองค่ะเด็กๆค่ะเห็นไหมคะ นิทานง่ายๆ สอดแทรกความรู้ให้กับเด็กๆได้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ และครั้งหน้า เดี๋ยวคุณครูจะมีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ